นิทานเรื่อง มดแดงกับใบไม้ เรื่องโดยคุณครูสมศรีวงษ์มณฑล ภาพโดยคุณครูรุ่งโรจน์แสงพันธ์ ที่ป่าแห่งหนึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่ มากมายหลายชนิด เช่นช้าง เสือ กระต่าย กระรอก ลิง งู และสัตว์เล็กๆอย่างมดแดง วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมพัดแรง ไม่นานนักฝนก็ตกลงมา สัตว์ต่างๆหาที่หลบฝนให้แก่ตนเอง บ้างก็อพยพไปอยู่ในที่สูงๆ คงมีแต่มดแดงที่อพยพไปอยู่บนต้นไม้ ฝนตกติดต่อกันหลายวัน น้ำป่าจากบนภูเขาไหลมาอย่างแรง พัดต้นไม้ที่มดแดงอาศัยอยู่โค่นลงแย่แล้วแย่แล้ว พวกเราหนีเร็ว พวกมดแดงตะโกน พวกมดแดงต่างหาที่ยึดเกาะ เพื่อไม่ให้ลอยตามน้ำไป ลูกมดแดงตัวหนึ่ง ตัวเล็กมาก ไม่สามารถทานกระแสน้ำได้ ต้องลอยไปตามน้ำอย่างน่าสงสาร ช่วยด้วย ช่วยด้วย ลูกมดแดงร้องขึ้นลูกมดแดงกำลังจะหมดแรงและจมน้ำ แต่ทันใดนั้นก็มีใบไม้ใบหนึ่งลอยมาจับลูกมดแดงไว้ได้ทัน ใบไม้วางลูกมดแดงไว้บนหลังของตัวเอง ไม่ต้องตกใจไปกับข้านะ ใบไม้บอก ลูกมดแดงเกาะใบไม้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งฝนหยุดตก น้ำเริ่มแห้งลงใบไม้พาลูกมดแดงลอยไปติดกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เอาละปลอดภัยแล้ว เจ้าขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะ ใบไม้พูด มดแดงรู้สึกซาบซึ้งในความมีน้ำใจของใบไม้ กล่าวขอบคุณใบไม้ ขอบคุณท่านมาก ท่านมีบุญคุณต่อข้า ข้าจะไม่ลืมพระคุณของท่านเลย ถ้าข้าต้องการความช่วยเหลือ บอกข้าได้ตลอดนะมดแดงกล่าว ไม่เป็นไรหรอก สิ่งที่ข้าต้องการก็คือการเป็นเพื่อนกับเจ้า เรามาเป็นเพื่อนกันนะ มดแดงดีใจมากที่จะได้เป็นเพื่อนกับใบไม้ ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มดแดงจะอาศัยใบไม้เป็นที่หลบฝน และป้องกันอันตรายจากสัตว์อื่นๆ เป็นยังไงบ้างคะนิทานเรื่อง มดแดงกับใบไม้ก็จบลงแล้วนะคะ เรามาทบทวนคำถามท้ายบทกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง เกิดเหตุการณ์อะไรในเรื่องมดแดงกับใบไม้คะ?
คำถามข้อที่สอง เมื่อฝนตก มดแดงทำอย่างไร คำถามข้อที่สาม ใครช่วยเหลือมดแดง และคำถามข้อที่สี่ ภาพที่แสดงถึงฝนตกและมีโทษ เป็นอย่างไรคะ?